สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Weekly C ทรี ในสัปดาห์นี้เราจะมาดูแผนการต่อยอดของระบบปฏิบัติการ Windows Phone แปด หลังจากที่ระบบปฏิบัติการที่เป็นที่ยอมรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iOS Android นะคะ และในปีที่ผ่านมานี้ต้องบอกว่าผลตอบรับของ Windows Phone แปด น่าสนใจมากค่ะ มาดูแผนการต่อยอดของเขาดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ต้องบอกนะคะว่า Windows Phone แปด เนี่ยเริ่มรุกตลาดมาตั้งแต่ประมาณช่วงปลายปีก่อนค่ะ กระแสตอบรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยมี Lumia แปดสองศูนย์ และ เก้าสองศูนย์ เป็นตัวชูโรง เรียกว่าคนน่าจะให้ความสนใจมากจนช่วงแรกเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องขายไม่พอเลยค่ะ มาปีนี้โนเกียตอกย้ำความเป็นผู้นำด้วยการออก สอง รุ่นใหม่คือ Lumia เจ็ดสองศูนย์ และ lumia ห้าสองศูนย์ เขายังเน้นๆนะคะ เอกลักษณ์ของสมาร์ทโฟนในตระกูล Lumia ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปทรงที่เรียกว่า Unibody คือไร้รอยต่อดูเป็นชิ้นเดียวกัน สีสันสดใสสำหรับคนชอบแฟชั่น ฝาหลังก็เปลี่ยนได้ด้วย ส่วนหน้าจอก็ยังคมชัดอยู่แม้จะดูกลางแจ้งนะคะ คุณจะใส่ถุงมือหรือว่าจิ้มด้วยเล็บก็สามารถจิ้มได้ แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฟีเจอร์ด้านการถ่ายรูปค่ะ ใส่มาครบทั้งการถ่ายภาพในสภาพแสงน้อย แต่ก็ยังดูคมชัด ฟังก์ชันเลือกใบหน้าและลบวัตถุที่ไม่ต้องการ หรือว่าการสร้างภาพนิ่งให้เคลื่อนไหวเฉพาะจุด รวมถึงการเพิ่มแอปใหม่ๆนะคะ อย่างเช่น Glam Me ให้คุณถ่ายรูปตัวเอง แล้วก็ตกแต่งใส่ฟิลเตอร์ให้สวยๆ โดนใจได้นำไปใช้เป็นโปรไฟล์รูปส่วนตัวได้เลยทันทีค่ะ แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เขาตั้งใจนำเสนอมากๆ ก็คือเรื่องของแผนที่อย่าง Here Maps แล้วก็ Here Drive ถือว่าเป็นหนึ่งในแผนที่ที่ดีที่สุด เพราะมีข้อมูลครบถ้วนที่สำคัญค่ะ คุณสามารถค้นหาสถานที่หรือนำทางได้แบบไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้ ที่สำคัญคุณสามารถอัปเดตแผนที่ได้ฟรีด้วยค่ะ ต้องบอกว่ายิ่งสมาร์ทโฟนแข่งขันกันมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ผลก็ดีกับผู้ใช้อย่างเราๆ เพราะว่าเราสามารถเลือกให้เหมาะกับการใช้งานได้ด้วยที่สำคัญก็คือในเรื่องของราคา เพราะว่ายิ่งมีการพัฒนาไปมากนี้ ราคาก็ลดลงด้วยค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวไอทีอื่นๆที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะ Samsung เจาะกลุ่มตลาดเพื่อการศึกษาในไทยด้วยการเปิดตัว สอง แอปใหม่บนแท็บเล็ต เน้นตลาดกลุ่มประถมและมหาวิทยาลัย ยอดขายทีวีลดลง สิบเปอร์เซ็นต์เนื่องจากคนยังสับสนข้อมูล กลัวซื้อมาแล้วจะใช้ไม่ได้หลังจากเปลี่ยนสัญญาณออกอากาศมาเป็นทีวีดิจิทัล ดาราและวัยรุ่นไทยฮิต ถ่ายคลิปเต้นคิกขุเพลงควิโยมิลง YouTube กลบกระแสฮาเลมเชค Facebook เปิดตัวบริการให้เพจบุคคลที่ชื่อดัง และสินค้าที่มีคนตามมากกว่า หนึ่งหมื่น คน สามารถตอบความเห็นที่ต้องการเป็นรายบุคคล หรือเลือกความเห็นที่ต้องการไว้บนสุดได้ อุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์อนาคตสดใสโอกาสเติบโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ส่วนไทยต้องเร่งบุคลากรรับ เอ อี ซี สามารถไปอัปเดตข่าวได้เป็นประจำนะคะสำหรับข่าวไอทีผ่านทาง Facebook Twitter และ Instagram ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ